จากเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ทางรัฐบาลมอบเงินช่วยเหลือให้พี่น้องเกษตรกรทุกทั่วภาคทั่วประเทศไทยเนี่ยนะคะทำให้พี่น้องประชากรเนี่ยดีใจมากค่ะน้องหนูดี
ค่ะ อืม ค่ะ ดีใจมากนะคะพอเงินเข้ามานี่โอ้โฮ
ใช่ได้รับเงินแล้ว ใช่
ดีใจกันหมดเลยนะคะว่าและแล้วเงิน1,000ที่รอคอยก็เข้าสักทีนะคะ
ใช่ ค่ะ อย่างที่ชาวนาที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเขาก็ดีใจนะคะก็ได้รับเงินตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผลผลิตติดตามเรื่องรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษค่ะ
และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต
โอ้ย สิ
2567 ถึง 2568 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในอัตราไร่ละพันไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาท จำนวน 4.6 ล้านครัวเรือน วงเงินงบประมาณอยู่ที่ 38,578.22 ล้านบาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้ และลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น รวมถึงเพื่อให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้กำหนดเป็นการโอนเงินเป็นรอบตามภูมิภาคตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้
จ้า
จะเอาเงินที่มีส่วนนี้แหละไปชำระปุ๋ยชำระค่าทุนค่าไถบ้างจ้า ขอบคุณรัฐบาล
ขอบคุณ รัฐบาลนะคะที่ช่วย เลี้ยงดูแลประชาชนอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยรัฐบาลที่ช่วย ลูกหลานบ้านเมืองอยู่ดีอยู่ดีมีไงเปิ้นสุขภาพแข็งแรงสายลูกสายหลานได้อยู่ดีอยู่ดีที่กินดีเด้อสาธุจ้า
ให้ ดีแล้วให้รัฐบาลช่วยเหลือบ้าง นิดหน่อยก็ได้ ทั้งสูงอายุทั้งไอ้ บัตรรัฐด้วย ยังไม่ได้แต่พิการ
ทั้งนี้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถตรวจสอบสถานะเกษตรกรออนไลน์ผ่าน e-form ผ่านทางเว็บไซต์ efarmer.doae.go.th หรือธนาคารธกส.ใกล้บ้าน
นี่แหละค่ะก็ไปตรวจสอบกันได้นะคะ ไร่ละ 1,000 นะคะไปดูนะคะว่าตามสิทธิ์แล้วนะคะจะได้เท่าไหร่นะคะ